ปาร์ตี้คือเรียนเก่งแท้
แม่นแม่นปาร์ตี้คือบ่ลองไปไลฟ์สดสอนเบิ่งล่ะ
เราก็เฮ็ดอยู่ซุมื้อเดะล่ะ เอ้าบ่
หัวแต่หูเด้อนี่ว่างๆสิเข้าไปเบิ่ง
เฮ้ยหม้องนี้เงียบดีว่ะ มาไลฟ์หม้องนี้ดีกว่า โอ๊ยโทรศัพท์เป็นอิหยังอีกแล้วนี่ อะ โอเค ได้ละ สวัสดีจ้า มื้อนี้เด้อจ้า เราก็สิมาสอนวิชาคณิตศาสตร์เด้อจ้า มื้อนี้เราก็สิมาสอนการบ้านนะคะ เรื่องวิธีการถอดรูทนะคะ ตัวอย่างก็คือหนูสิยกตัวอย่าง รูทสิบหกนะคะ รูทสิบหก เราก็เบิ่งสูตรคูณ สี่คูณสี่ได้สิบหก คำตอบมันก็คือสี่นะคะ ต่อไปเอายากๆจักหน่อย สิบสองละกัน ร้อยสี่สิบสี่นะคะ เราก็เอาสิบสองมาคูณสิบสองเท่ากับร้อยสี่สิบสี่ คำตอบมันก็คือสิบสองนะคะ เห็นบ่ค่ะ ส่ำนี้เองบ่ยากเลยเด้อจ้ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเอารูทสี่สิบเก้าก็คือเจ็ดคูณเจ็ดเท่ากับสี่สิบเก้า คำตอบมันก็คือเจ็ดจ้ะ มื้อนี้เราก็พอส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะ รู้สึกว่าปวดหัวหลาย ปวดหัวแรง เราก็ไปพ้อกันมื้อหน้าเนาะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ คันกูได้เงินหลาย กูก็จะได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่ตั่ว มื้อนี้ไปหาไลฟ์หม้องใดดีน้อ สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้นะคะเฮาก็จะไปพาทุกคนนะคะ ไปเบิ่งบ้านของเฮานะคะ มันทรุดโทรมที่สุดเลย แล้ว ใครที่อยากสนับสนุนน้องปาร์ตี้นะคะก็มาสนับสนุนได้นะคะ เนี่ยคือบ้านเฮาเด้อจ้ะ ก็ทรุดโทรมนิดนึงนะคะแบบ อยู่มาตั้งโดนแล้วตั้งแต่สมัย คุณปู่คุณทวดบ่ได้ย้ายบ้านไปไสเลยนี่นะคะ ก็จะเป็นบ้านของเฮา นี่นะคะ นี่ค่ะทุกคน ใครที่สงสารหรืออยากสนับสนุนน้องปาร์ตี้นะคะ โอนมาในบัญชีใต้คอมเมนต์เลยเด้อจ้า อุ๊ย โทรศัพท์เป็นอิหยังบ่รู้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า
เอาแพรมาเบิ่งนี้
ไสๆเบิ่งนำ
เนี่ยคือบ้านเฮาเด้อจ้ะ ก็ทรุดโทรมนิดนึงนะคะแบบ อยู่มาตั้งโดนแล้วตั้งแต่สมัย
นี่มันปาร์ตี้นี่ มันคือตั๋วเขาเจ้าจั่งซี้วะ
เราต้องไปบอกมันเซาเฮ็ดแบบนี้เดะนี่ มันบ่ถูก
แม่นแม่นต้องไปบอกมันนางอันนี้แหม
ปะเพื่อน
ไป
นี่ปาตี้เบิ่งนี่ดู
พาทุกคนนะคะ ไปเบิ่งบ้านของเฮานะคะ มันทรุดโทรม
มันบ่ถูกเดะนี่ ที่ปาร์ตี้ใช้โซเชียลหาเงินผิดผิดแบบนี้ มันตั๋วคนอื่นเดะนี่
แล้วเราต้องเฮ็ดจั่งใดล่ะ เราเฮ็ดผิดไปแล้วแหม สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้หนูก็สิมาขอโทษทุกคนที่โกหก ที่ทางบ้านหนูบ่ได้จนจริงๆ ที่จริงแล้วหนูแค่อยากได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ และขอเงินทุนสนับสนุนจากทุกคนค่ะ หนูเลยสิมาขอโทษด้วยการ โอนเงินคืนให้ทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ หนูจะเก็บไว้เป็นบทเรียนค่ะ